สบายดีสาวตาดำจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับบรรยากาศยามเช้าเด้ มื้อนี้สาวตาดำก็บ่ได้ไปไสจ้า อยู่นาคือเก่า บรรยากาศยามเช้าก็ดีดีเด้ เมื่อคืนนี่สาวตาดำก็คิดว่าฝนสิตกที่ได้แท้มีแต่ลมจ้า บ่มีฝนนี่บ่ได้ตกอีกแล้วมื้อนี้นะ มื้อนี้ก็บ่ทรงสิตกเด้แต่ว่าฟ้าก็ครึ้มอยู่จักหน่อย นี่ ถ้าฟ้าครึ้มแบบนี้ คนลงไร่ลงนาก็หลายหลายจ้า ยังเหลือแต่อันสาวตาดำกับแม่นี่แหละบ่ทันไปหว่านกล้าเลย บัดนี้สาวตาดำก็สิไปหานึ่งข้าวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อน ไปไสละน้อบ่าวละนี่ ได้ยินแวบๆว่าพ่อออกมาสิชวนกันไปทางใดล่ะ เดี๋ยวไปหาบ่าวละนี่ก่อนว่าเพิ่นสิพากันไปทางใดมื้อนี้นะ คอฟฟี่ พ่อไปไสลูก หืม พ่อไปไส พ่อไปไสมานอนอยู่คนเดียวนี่ฮะ ไปหาพ่อเร็ว เร็วคอฟฟี่ เร็ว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  อยู่พุ่นจ้าบ่าวละนี่เฮ็ดปีสังอยู่น้อ
สบายดีครับผม Good morning ครับ
ป้า บ่าวละนี่ คิดว่าคนแล้วตั้งเหิงเลยเด้อฟืนนี่นะ
เพิ่งได้ฤกษ์งามยามดีขนฟืนลงตั้งหลายวันแล้วนี่อยู่ในรถไถนี่นะ
<laughs> มีแต่เวียกนั่นเวียกนี่แหละกับป้าเมนี่แหละเนาะบ่าวละนี่
บอกฝนตก ว่าจะตัดสองวันแล้วกับฝนตก เมื่อวานเมื่อวานไม่ได้ตัด
มื้อ
พาตาดำไปตลาดเมื่อวาน
อ๋อ <laughs> มื้อเช้าเห็นพ่อออกมาแต่เช้าๆชวนกันไปทางใดบ่าวละนี่
พ่อพ่อเอาไก่ออกมาตัวหนึ่ง
เอ้า
พ่อว่า ได้ไก่ออกมาเพราะว่าวันนี้นะพ่อชวนบอลนี่ไปสูบปลา
อ๋อ
อยู่โคอยู่ห้วยนู่นเพราะว่าฝนจะตกแล้วเดี๋ยว ไม่มีโอกาสสูบแล้วปีนี้นะถ้าฝนตกแล้วน้ำมันจะท่วม อ่า ห้วย
อ๋อ
พ่อเอาอันนั้นไปก่อนแล้วพ่อไปดูทำดีแล้ว
<laughs>
บอลนี่จะเอาเครื่องสูบน้ำไปให้พ่อแต่ว่าต้องเอาฟืนลงก่อน พ่อจะเอาเครื่องสูบน้ำใส่รถไถ
สิกินแบบใดไก่นะบ่าวละนี่
พ่อบอกว่าต้มเลย
ต้มเลยบอ
แม่นเพราะว่าญาติญาติกสิมาด้วยเด้
อ๋อ
เพราะว่ามันสองคนเรามันเก็บไม่ทัน ก็เลยต้องชวนหลายๆคนมา
เดี๋ยวสาวตาดำก็สิไปหาหนึ่งข้าวเห็ดอยู่เห็ดกินก่อนเด้อบ่าวละนี่เด้อ
เอาจะเสียบเดี๋ยวต้มไก่น่ะ
จ้า
ไปตุ้ยไปนำปะ มาคนฟื้นเลยมานำนะ
ไปไสน้อสองพ่อลูกอะนะ สงสัยเพิ่นสิเอารถไถไปเด้นี่ คอฟฟี่ไปไสนะลูก
ไป
สาวตาดำกับกำลังสิหนึ่งเขา บอกแล้วนี่ ไปเลยเด้อ ถ้ามันแห้งผู้หลาสิไปเก็บซอย
เดี๋ยวไปตั้งเครื่องสูบน้ำรอ ก็ต้องไปแวะเอาท่อที่เถียงปู่อีกนะ
อ๋อ
เราจะไปสูบปลาที่หลังเถียงปู่นู่น
พอดีแหละสาวตาดำเห็ดกินแล้วสิขี่จักรยานไปกับแม่
วันนี้จะกลับมาอยู่
บ่
ยังไม่ได้กินกาแฟเลย
<laughs>
ไม่จะไปจะไปตั้งเครื่องสูบน้ำไว้ เพราะว่าต้องสูบน้ำประมาณสองชั่วโมงผมจะแห้งนะ
อ๋อ
พูด
ไปเลยจ้า
พูด ให้น้ำบ่นะบ่ เออ
สิไปน้ำบ่นะลูก
ไม่ได้ให้ไปไหน
มา ปะลงมาปะ
ลงมาเลย
มาแล้ว
อ่านถึงหายแล้วงอกนะ
<laughs>
ไปขึ้นไปนั่งเทงพูนะ
เร็ว <laughs> ข้างหมอข่าวแล้วสาวตาดำก็สิไปหาเอางัวออกจ้า เพราะว่าแม่เพิ่นก็บ่ทันออกมาเด้ เวียกเฮือนเวียกซ่านเฮาก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไป คนหนึ่งเฮ็ดแนวหนึ่ง คนหนึ่งเฮ็ดแนวหนึ่งจ้า บ่าวละนี่เพิ่นก็เอาอัน เครื่องดูดน้ำไปส่งให้พ่อแล้ว เห่าหยังน้อ ตุ้ยตุ้ยเห่าหยังน้อลูก เห่าแม่ออกมาจ้า โอ้ จ้าแม่ ป้า เพิ่นก็ได้ข้าวเจ้ามาเด้ ไปสูบอยู่สระใต้พุ่นละแม่ <laughs> ยันเพิ่นฮู้ว่าโอ้จุดนี้ล่ะปลาหลายบ่ หืม สุกแล้วจ้า มันเป็นจังไดแม่ ฝนสิตกบ่ ปลาขึ้นแม่ว่าฝนสิตกเด้ สาวตาดำกับข้างหม้อน้ำร้อนไว้จ้า เดี๋ยวสิไปเอางัวออกก่อนมาแต่เอางัวออกจังสิมาคั่วไก่เด้เฮ็ดกินถ่าบ่าวละนี่แหละกะ หลายๆคนที่ไปอันดูดปลานะเดี๋ยวสุเพิ่นมากินข้าวเด้ เบิ่งบรรยากาศยามเช้าโอ้ยคักแท้ฝนตกแล้วกะ ตื่นหรือยังน้องัวกะ เอาออกแต่เช้าพ่อสิกินหญ้าอยู่บ่ นี่ อืม ขับมาแล้วก็เอาเพื่องมาให้กินเด้ แจ้งมาแล้วก็จูงออกไปหากินหญ้าจ้า เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว มาเร็วลูกมาเร็ว ทกทกลูกทกมาพี่ ป้าแม่ก็กำลังคั่วปลาจ้า นี่ ปลาลุงเอามาได้แม่
บ่
จ้า
เพิ่นการคือนี่ตามเบิ่ง
เพิ่นก้านเมื่อคืนนี่
มันเพิ่นสิเห็นปลาเนาะตามเบิ่ง
เบิ่งสาวตาดำก็หาคั่วไก่ก่อนบัดนี้ ไก่กับพ่อนอกมาให้เรียบร้อยเด้ สาวตาดำก็สิเป็นคนคั่วจ้า ใส่น้ำร้อนเพื่อถอนปีกมันง่าย แล้วเรียบร้อยจ้า ตอนนี้สาวตาดำก็ลกขนออกแล้วเบิดเรียบร้อย บัดนี้สาวตาดำก็สิเอาไปลนไฟก่อน จังค่อยเอามาคั่ว มาผักเป็นตอนเป็นตอนแล้วก็ไปต้มจ้า
ไปสุดสุด ถ้าแบบโง่
ปุ๊บ ตัวแต่ที่ เนาะเป็นปลากระปุก ตาจานมาเราบอกเห็นนะ บ่เห็นเลย บ่เห็นเลย เอาคนมาก็บอกเพิ่นเลยตาดำเลย
ไก่บ้านโตมันก็สิเป็นสีแหล่ๆจักหน่อย นี่
คืออะไรเด็กมาหมดแล้วก็
อยู่ตู้บ่แม่ เรียบร้อยเด้สาวตาดำคั่วไก่บ่ได้ยากเด้อ <laughs> แล้วเรียบร้อยจ้า เอาไปต้มได้บัดนี้ หม้อเฮาก็พดเรียบร้อย เอาหัวข่าเอา <laughs> บ่ยังบ่ทันเอาแต่หัวข่าเด้มาใส่นะแม่ก็ใส่หัวสิงไคใบมะกรูดแล้วก็ปรุงเรียบร้อยจ้า เอาไก่ที่สาวตาดำผักลงเลยจ้า อือหือจนอยากเต็มหม้อเด้ หัวข่าแม่ก็เอามาใส่น้ำหลังจ้า นี่
แทงหลังก็ได้ค่ะ แข็งก็แต่ ฮอดบ่มีฮอดนอก
มันแก่บ่แม่
หัวมันอยู่ใต้
อืม ต้มไก่บ้าน หอมๆแซ่บๆเด้ล่ะ ตอนนี้แม่กะชวนสาวตาดำขึ้นไปเอางัวออกอยู่หน้าเทิงจ้า ไปแม่ ตอนนี้ก็มาฮอดนาเรียบร้อยแล้วจ้า นี่ ป๊าดอยู่นากับบรรยากาศดีดีป๊า มันเข้าเจ้าก็ขึ้นแล้วสาวตาดำบ่ได้ขึ้นมาตั้งโดนแล้ว นี่ อันนี้ต้นมะข้อเด้ แก่หรือยังน้อ งัวคอกนี่สาวตาดำบ่กล้าจูงเด้พอสาวตาดำยันมันโคม มันใหญ่อีหลีงัวคอกนี่นะเขาก็ยาวยาวแท้เบิ่งงัวน้อยก็งามแท้เนาะแม่เนาะ
อืม งัวเพิ่นน่ะตัวนี้ค่ะ
ตัวใดแม่
แม่ว่าให้เพิ่นนี่
บ่
แม่มันแหละนะ
<laughs> บ่
เพิ่นก็บ่เอา
เพิ่นบ่เอา <laughs> โอ้ยเพิ่นบ่อยากเลี้ยงงัว
เอา ทำบายงัวก็บ่เป็น
<laughs> แม่ก็เว้าพื้นละบัดนี้
อ่า
ป๊าดตัวใหญ่อีหลีเด้อจ้า งัวน้อยก็เป็นตาหักตาแพงแท้
จุลุยอยู่
เฮ็ดหน้าปุลุยอยู่เนาะแม่เบิ่งแน่
เออ พอเลยเหรอลูก พอเลยนะ
โอ้ย
เอ้าตัวน้อยนะ
ตัวน้อยกระผูกบ่แม่ มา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 
เดี๋ยวนี่ต้องโตเชือกมัน
ไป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 เบิ่งแน่ตัวงัวจนว่าสูงกว่าฮอดแม่เท่าใดเท่า นี่อันนี้งัวน้อย งัวน้อยก็ส่ำงัวใหญ่จ้า ไปไปกินหญ้าไป
มันเหนียวนี่
รักมันบ่แม่ เด้อยู่น้ำเสือกมันนั่นล่ะ
ตัวนี้นะ ตัวไม่ใหญ่นะแม่
ไปลูกไป <laughs> แม่เบิ่งในขาลูกมันเข่าอันเสือกแล้วนะ <laughs> ไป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  งัวกะฮู้ฮู้เด้นี่เขาก็เสียเอาไปผูกอยู่ใกล้ๆนี่ล่ะ เพราะว่าหญ้าบ่อึดเด้แถบนี้นะ มื้อเช้าสาวตาดำก็เอาออกสองตัว แต่งัวอยู่พุ่นน่ะเขาบ่ได้ยาวปานนี้เด้ อันนี้เทิงยาวโตก็ใหญ่ใหญ่สาวตาดำก็เป็นตาย้านแท้แต่มันบ่ดื้อดอก มันใหญ่สูงคักแท้ ไปลูกไป ไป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  อันนี้ก็ผูกไว้เด้ตัวน้อยนี่เพราะว่าแม่ว่าย่ามันไปกินมันต้นข้าเจ้าข้าเจ้าก็ปลูกมันใกล้ๆนั่นข้าเจ้าบ่เฮ็ดหัวเด้จ้าทางเทิงน่ะกะปลูกมันต้น ทางหนทางมาน่ะก็ปลูกหมักสาลีจ้า งัวเฮาเฮาก็ต้องได้ผูกไว้เด้แบบนี้นะ นี่ ยังดีแต่ว่าหญ้ายังมีหลายอยู่ แต่ก่อนหันนั้นสาวตะดำสะอ้อนหญ้าอยู่พุ่นเดี๋ยวนี้ข้าเจ้าน่ะดูดเห็ดอันปลูกมันต้นเบิดแล้ว ตัวลูกน้อยมันนี่สาวตาดำก็เอาใส่น้ำกันกับรักแม่มันเลยเด้จ้าเพราะว่ามันต้องกินนมแม่มันเฮาก็ต้องมัดใกล้กัน
พูดอันนี้เนาะลืมจักรยาน
สาวตาดำก็ย่านอันมันสิของกับแม่มันแม่ว่าโอ๊ยบ่ของดอกพ่อเคยผูกอยู่จ้าแม่ว่า
อืมพูดตลอด
ไปกลับเนาะแม่บัดนี้
จังบาน กินก็ควายให้
ป้าสาลีเฮากระสูงปานนั่นล่ะบ่แม่ ไปไปเบิ่งสวนสาลีก่อน มือนะขึ้นมาเสียหญ้ายังบ่ยาวปานนี้เลยจ้าสาลีนะพอมือนี่ขึ้นมาเอางัวออกโอ้ย ยาวไว้แท้ เพราะว่าฝนตกใส่เด้ฝนตกใส่เพิ่นกะสีฟ้าวยืดลำต้นเพิ่นขึ้นเพิ่นก็ใหญ่ไวเด้งามไวพร้อม นี่ อันนี้ฮะสิยังบ่ทันลงได้เนาะแม่เนาะ ตัวนี้บ่ทันลงสาลีจ้า อยู่นี่เพิ่นกะ เฮ็ดนาแล้วเพิ่นกะสิมาปลูกข้าวโพดอุ๊ยปลูกมะเขือเทศก่อนเนาะแม่ ปลูกเขือเทศแล้วแล้วก็มาปลูกหมักสาลีแบบนี้นะ
พูดแล้วเข้าแล้วบ่ได้พูด
นี่
นั่นก็เดือนสิบเลยเดือนสิบแล้วก็พูดมะเขือ
มะเขือเทศกะเดือนสิบพุ่นละจังได้ปลูกพอดีเขาแล้วเนาะแม่เนาะ นี่จ้า นี่ งามไว้ไวมะเพชรก็งามงามอยู่เทิงนาพี่นะบ่ได้มีแต่อยู่นาลุ่มเด้ นี่ ป้า หลากหลาย เท่าใดแถวนี่หันแม่ จักแถวนี่ สิบเจ็ดแถวบ่สิบเจ็ดแถวคือหลายแท้ บ่แม่นเศร้าเจ็ดพุ่นบ่ นี่ต้นก็สิใหญ่ไวไว นี่จ้า อันนี้สาลีอันน้อยที่เขาเจ้าเอาไปพัดจ้า บ่แม่นเด้สาลีอันที่กินเม็ดนะ ต้นหมักเพชรเฮาก็พอแต่ถึกน้ำเท่านั้นละป้าคึกคืนขึ้น งามงาม จากที่ต้นเหี่ยวคือมาเก็บวางหันเดี๋ยวนี้นั่นอุ้ย ซื่นขึ้นหลายพุ่น เดี๋ยวก็เป็นดอกอีกแล้วก็เป็นหมากซ้ำๆไปเรื่อยๆเด้หมากเพชรนี่เฮาได้กินตลอดเด้ นี่ ต้นนี้ก็ ลูกสุกเบิดแล้วนี่จักมือก่อนสาวตาดำสิขึ้นมาเก็บกับแม่อีก เดินทางกลับจ้าแบบนี้ มาฮอดนาปุ๊บกะแลนใส่ต้มไก่ปั๊บโหลดเนาะแม่เนาะ <laughs> บ่แม่นน้ำแห้งละบ่นี่เนาะ อืมพอดีพอดีพอดีสดจ้า อืม สาวตาดำกะสิต้มน้ำฮ้อนให้บ่าวรันนี่กินกาแฟก่อนจ้า เพิ่นโทรมาบอกว่าข้างหม้อน้ำฮ้อนให้แหน่เด้อจักหน่อยกลับเพิ่นว่า ป้ามาปุ๊บกะปงปับแล้วเนาะบ่าวรันนี่ได้อยู่บ่
ได้กุ้งประมาณกำเดียว อันนี้พี่ชายบอลนี่เดี๋ยวไปใส่นี่นะ ให้ ให้บอลนี่ไปดู
<laughs>
ใส่ตั้งหลายพวกเนนกูโอ้
ป้าใส่ตั้งหลายอันเด้นี่นะ
นี่กุ้งกำเดียว กำลังจะเก็บแล้วนี่
ฮอดบ่สิบโตได้นะบ่าวรันนี่
กำหนึ่ง
โอ้ยเนาะ
<laughs> พี่ชายไปใส่อยู่โน่น ไปใส่ตรงที่เราสูบปลาผม
อ๋อ
น้ำแห้งเหรอดิพ่อกำลังเก็บปลาอยู่
จ้า ป้าสิบ่ได้ไปเก็บปลาเลยบ่นี่นะ
แต่ว่าจะสูบอ่าหลายบ่ออยู่ เพราะว่าลำห้วยมันจะมีมันมีบ่อนี้บ่อนี้บ่อนี้
อ๋อ
สูบหลายรอบอยู่
จ้า
กินข้าวก่อน
กินข้าวจังไปเนาะ
กุ้งกับบ่ได้
กุ้งกับบ่หมานเลยเบิ่งแน่ผู้
นี่กำเดียว เก็บแล้วนี่
มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
กินข้าวด้วยกันครับผม
พ่อบ่ได้มาเด้พ่อยังเผาอันสะแม่นบ่บ่ละนี่
พ่อ เฝ้าเครื่องสูบน้ำอยู่
<laughs> เดี๋ยวพ่อก็สิสิตักไปให้พ่อจ้า เพราะว่าพ่อบ่มากินข้าวนำ
มาไม่ได้เฝ้าเครื่องอยู่
อืม
รีบกินรีบไปแล้วนี่ น้ำแห้งแล้ว แม่อยากจะไปนำป่ะ
อืม
โอ้แม่กลับไปนะ
แม่สิไปเก็บปลาซิวเด้บ่ละนี่
ถ้าท่านอยู่บ่อน้ำแห้งเหรอเด้
ยังไม่แบบไม่เลย
จะดูดสองที่ป่ะพอป่ะ
อืม
เป็นยังไงต้มไก่
ดุไหมครับ คนมันได้ดุนะคะ
เป็นจั่งใดบ่ละนี่
แซ่บอยู่นะ
แซ่บบ่
ใส่ซาไหม
บ่ได้ใส่จ้า
อืมเสียดาย
อืมเครือเครือก็ลืม
ปลูกตั้งใหญ่ล่ะ
อืม นี่ก็ลืม
มีอันลืมๆเนาะ
อืม ไอ้จะค้างมา
ต้มไก่ขี้ลืมป่ะ แซ่บคือเก่า พอหิวข้าวนะครับ โอ้แม่กับปิ้งปลาป่ะ
อืม
แม่ปิ้งปลาจ้า
บารนี้แบบไข่เจียวนะครับ
ไข่เจียวบ่าวละนี่นี่ต้องได้เจียวทุกครั้งที่กินข้าว
ครับมันมันมันบ่ดุ
ข้างเถียงนาดำนาแล้วนะครับผมวันนี้ กำลัง ถอนกล้าดำนาและข้างเถียงวันนี้ ของเราเลยแม่จะหว่านกล้าวันไหนข้าเจ้าดำเลยดิ <laughs>
ครับ ดำไม่ได้ก็ได้
อันนี้เขาก็สูบน้ำดำเนี่ย
อันนี้ก็เจ้าลกก้าวตั้งแต่หึงๆเลยเนาะ
ห้องบริข้าวแล้วฮะ ครับ
เขาน่าจะดำพรุ่งนี้เนี่ย
จากดำจะให้นั่นแหละ
หลังจากที่กินข้าวแล้วสาวตาดำก็ขออนุญาตไปหางมปลานำบ่าวรันนี่ก่อนเด้อ เดี๋ยวอันพ่อโทรมาบอกว่าปลาแห้งแล้วปลาหลายหลายเด้ผู้ใดอยากเบิ่งคลิปอันงมปลากลับไปเบิ่งอยู่ช่องบ่าวรันนี่ได้สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงประมาณนี้เด้อจ้าขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจพอกันใหม่คลิปหน้า สบายดีจ้า